สวัสดีครับ วันนี้มีปลั๊กอินมาแจกฟรีนะครับ เป็น Ambient Reverb นะครับ เป็นของค่าย Stone Voice นะครับอ่าเรามาดูวิธีดาวน์โหลดกันเลยครับ ผมจะแปะลิงก์นี้ไว้ใต้คำอธิบายนะครับ กดเข้ามาในลิงก์ปุ๊บ จะเจอหน้านี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ อันนี้นะครับ ใครที่ใช้ Windows ก็กดของ Windows ใครใช้ Mac ก็กดของ Mac เลยนะครับอ่านี่ขึ้นมาเลยครับดาวน์โหลด เสร็จแล้วนะครับดาวน์โหลด โอเค พอเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ให้เราไปที่ This พี ซี แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ของผมมันอยู่ตรงนี้นะครับหาตรงไหน Ambient นั่นนะครับ ให้เราแตกไฟล์ก่อนนะครับ คลิกขวา แยกไฟล์ลงที่นี่เลยคือ extract here นะครับ อยู่นี่นะครับผมให้ถอยกลับมาก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับให้เรา copy นะครับ copy นะครับผมแล้วก็ไปที่ Drive C Program Files แล้วก็หาผมใช้ Cubase นะครับอ่า Steinberg นี่นะครับ แล้วก็ วี เอส ที แล้วผมก็วางเลยนะครับ แล้วก็กด continue โอเค ทีนี้เราจะเข้าไปที่ Cubase นะครับ ฟังดู
แค่ยิ้มให้
จะเปิดนะครับ
อย่าด่าจนเพลินนะแม่สามวัย หากเผลอวันไหนจะแอบไปมีมา เมียด่ามาผมก็แค่ยิ้มให้
เสียงค่อนข้างดีเลยนะครับ
อย่าด่าจนเพลินนะแม่สามวัย
อันนี้ปรับความยาวของ Reverb นะครับ
หากเผลอวันไหนจะแอบไปมีมา เมียด่ามาผมก็แค่ยิ้มให้ อย่าด่าจนเพลินนะแม่สามวัย
อันนี้ปรับเยอะปรับน้อยนะครับ
หากเผลอวันไหนจะแอบไปมีมา เมียด่ามาผมก็แค่ยิ้มให้ อย่าด่าจนเพลินแอบไปมีมา เมียด่ามาผมก็แค่ยิ้มให้
โอ้ เสียงค่อนข้างที่จะดีนะครับ
อย่าด่าจนเพลินนะแม่สามวัย
ลองไปเล่นกันดูนะครับ
หากเผลอวันไหน